กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน เรื่อง Google Form กันนะครับผมสอนใช้งาน Google Form กันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่หน้า Google นะครับ และก็เข้าไปที่ Google Drive ครับผม ครับ จากนั้นก็คือเราเข้าไปที่ Google Drive เลยนะครับ แล้วก็ คลิกตามนี้เลยครับ จากนั้นให้เราล็อกอินก่อนนะครับผม ครับ พอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เพื่อเป็นการเก็บไฟล์งานให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะสร้างโฟลเดอร์นะครับ มาเก็บงานนะครับ โดยโฟลเดอร์เราจะสร้างชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับผม ในตอนนี้ผมขอตั้งชื่อว่าฟอร์มแล้วกันครับผม อ่าครับ จากนั้นเราก็คือเข้ามาในไฟล์ที่เราจะเก็บงานนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ เพิ่มเติมครับผม แล้วก็จะมี Google Form ครับ ให้เราคลิกไปที่ Google Form เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Google Form นะครับ ที่เราจะสร้างนะครับผม โดยวันนี้นะครับ ผมก็จะมา ทดลองสร้าง Google Form ตัวอย่างให้ดูในหัวข้อแบบสอบถามความพึงพอใจในการใช้บริการของโรงอาหารนะครับผม นี้น่าจะเป็นส่วน นี่จะเป็นส่วนของหัวเรื่องนะครับผม ผมก็จะพิมพ์หัวเรื่องไปเลยนะครับ นี่ก็คือหัวเรื่องที่ผมจะตั้ง นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ส่วนคำอธิบายแบบฟอร์มนี่ก็คือเป็นคำอธิบายเสริมในหัวข้อ ในหัวเรื่องของเรานะครับผม ผมก็จะใส่ไปนะครับ ต้องการสอบถาม ความพึงพอใจ ของคน ที่มาใช้ บริการโรงอาหารแห่งนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เวลาเราจะดูหน้าตาของแบบฟอร์มนี้เวลาคนอื่นเขาจะมากรอกนะครับ เราสามารถกดได้ที่รูปดวงตามุมขวาบนนี้ครับ แสดงตัวอย่างนะครับผม กดไปแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นแบบตัวอย่างเวลาคนอื่นมากรอกแบบฟอร์มของเรานะครับผม ต่อไปนะครับ ผมจะสอนการใช้ เครื่องมือต่างๆใน Google Form นะครับผม ซึ่งจะมีอยู่หลากหลายแบบด้วยกันนะครับผม ดังนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาสอน ขออภัยครับสอนใช้ไปทีละอย่างเลยนะครับผม ครับขั้นตอนแรกนะอันแรกนะครับผมก็คือคำตอบสั้นๆนะครับผม คำตอบสั้นๆก็เหมาะกับ การตอบคำถามแบบสั้นๆนะครับผม ในที่นี้ผมจะ ใช้เป็น ชื่อสกุลแล้วกันนะครับผม นี่ครับ ชื่อสกุลนะครับ อันนี้จะเป็นการทำสำเนานะครับผมก็คือทำสำเนาของแบบฟอร์มนี้ pattern นี้นะครับให้มีอีกชุดหนึ่ง นี่ก็จะเป็นลบนะครับผมก็คือลบลบ แบบฟอร์มนี้ทิ้ง แล้วก็อันนี้ครับจำเป็นก็คือ ถ้าเราเปิดแบบจำเป็นนะครับก็คือผู้ที่กรอกแบบฟอร์มเรานะครับจำเป็นต้องกรอก ข้อมูลชุดนี้ก่อนเพื่อจะผ่านไปยังข้อมูลถัดไปได้ครับ นี่นะครับผม เป็นชื่อสกุลครับตอบคำถามแบบสั้นๆนะครับผมเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่ไงครับ เราถ้าเราไม่กรอกแบบฟอร์มนี้นะครับเราก็จะสามารถไปยังหน้าถัดไปไม่ได้ครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าจำเป็นต้องตอบคำถามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากรอกนะครับ พอส่งปุ๊บโอเคครับมันก็จะ ทำการ บันทึกคำตอบให้เรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากด จำเป็นก็ต้องกรอกครับผมเพื่อจะไปยัง หน้าถัดไปได้ครับ ต่อไปนะครับผม ผมจะมาสอนใช้ ผมจะมาสอนใช้ นี่นะครับผมเลื่อนลงนะครับ ส่วนการใช้เลื่อนลงนะครับผมจะให้มาเป็น เพศแล้วกันครับ นะครับผมจะให้กับเพศแล้วกันครับแล้วก็ ตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกสองนะครับก็จะเป็นพอเรากดเลื่อนลงแล้วครับมันก็จะมี ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะอะไรจะเลือกอะไร หนึ่งผมให้เป็นเพศชายแล้วกันนะครับ สองก็ให้เป็นเพศหญิงนะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างของมันเลยนะครับ นี่ครับผม นี่คือการใช้แบบเลื่อนลงนะครับก็คือจะมีการกดเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราเลือกว่าเลือกช้อยที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอน เพิ่มส่วนนะครับ เพิ่มส่วนในที่นี้ก็คือการ ทำยังไปยังหน้าถัดไปครับผมการไปหน้าถัดไปของแบบสอบถามนะครับผม เป็นหน้าถัดไปของแบบสอบถามนะครับ เรามาลองดูนะครับ ครับผมนี่ครับเป็นหน้าถัดไปของแบบสอบถามนะครับ นี่คือส่วนใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แต่ในตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลอะไรในส่วนนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ข้อมูลคำถามอะไรลงไปนะครับ ครับผมในส่วนที่สองนะครับ ส่วนหัวข้อนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเดิมของเรานะครับ ซึ่งผมขอก๊อปมาเลยแล้วกันนะครับผม คำอธิบายก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะมาสอน การใช้ ในหัวข้อ ตัวหลายตัวเลือกนะครับผม ซึ่งในหัวข้อหลายตัวเลือกนะครับผมก็จะให้เราเลือกได้ครับว่าเราจะ ตัวเลือกไหนนะครับผมแล้วเราจะต้องการตอบในตัวเลือกไหนนะครับผม สมมุติผมให้ คำถามของผมเป็น คุณเคยใช้บริการของโรงอาหารบ่อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นคำถามของผมนะครับ แล้วก็ตัวเลือกที่หนึ่งที่ผมจะให้ คนเลือกนะครับ ผมก็จะใส่เป็น ทุกวัน แล้วกันครับ ตัวเลือกที่สองของผมก็คือ สามถึงสี่ ครั้ง ต่อ สัปดาห์นะครับ ตัวเลือกที่สามนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งถึงสอง ครั้ง ต่อสัปดาห์นะครับ ส่วนตัวเลือกที่สี่นะครับ ผมก็จะให้เป็นไม่เคยใช้บริการเลยครับ นี้เรามาดูตัวอย่าง ของการ ใช้แบบ หลายตัวเลือกกันนะครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นการ สร้างแบบหลายตัวเลือกนะครับผมก็คือเราสามารถตอบนะครับ ว่าเราจะเลือกตัวเลือกไหนก็ได้ครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมาสอน ใช้แถบเครื่องมือที่ชื่อว่าตารางหลายข้อนะครับผม ซึ่งตารางหลายข้อกับสเกลเชิงเส้นเนี่ยครับ มันจะมีการทำงานที่คล้ายคลึงกันครับ เดี๋ยวผมจะบอกความแตกต่างของมันให้ฟังนะครับ ในตอนนี้ผม มาขอสอนการใช้ตารางตัวเลือกหลายข้อก่อนนะครับ คำถามนะครับก็จะเป็นคำถามที่เราต้องการถามเขานะครับผม ผมขอใช้เป็นความพึงพอใจของการใช้บริการโรงอาหารแล้วกันครับ ครับผมในส่วนของแถวที่หนึ่งนะครับผม ก็จะเป็น ชื่อ คำถามที่เราต้องการให้เขาตอบถึงความพึงพอใจนะครับผม ผมจะให้เป็นความสะอาดของโรงอาหารนะครับ ในแถวที่สองนะครับ ผมจะให้เป็น ความสะอาดของร้านจำหน่ายอาหารนะครับ ในแถวที่สามครับ ผมก็จะให้เป็นปริมาณที่นั่งและภาชนะเพียงพอต่อผู้ใช้บริการนะครับ ในแถวที่สี่นะครับ ผมก็จะให้เป็นการให้บริการของแม่ค้านะครับผม ในคอในส่วนของคอลัมน์นะครับผมเราก็จะมากรอกกันนะครับว่าเราจะให้คะแนนเขาเท่าไหร่ครับ ก็คือมีคะแนนตั้งแต่ มากไปถึงน้อยเลยครับผมในที่นี้ผมขอกำหนดคะแนนมากสุดให้เป็นห้าแล้วกันนะครับผมส่วนน้อยสุดเป็นหนึ่งนะครับผมผมก็จะกรอกคะแนน จากมากไปน้อยเรียงลงมานะครับ นี่นะครับผม เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น แบบฟอร์มของการ ตอบคำถามแบบหลายหัวข้อนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถตอบได้ครับผมว่าจะเนี่ยความสะอาดของโรงอาหาร สะอาดมากเราให้ห้าสะอาดน้อยเราให้สอง น้อยที่สุดก็ให้หนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสเกลเชิงเส้นกับตารางตัวเลือกหลายข้อนะครับ มันแตกต่างกันยังไง เมื่อกี้ผมได้พูดไว้นะครับ ก็คือความแตกต่างของมันนะครับผม สเกลเชิงเส้นนะครับ เราจะไม่สามารถกำหนดหัวข้อตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะให้มันเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตารางตัวเลือกหลายข้อนะครับ เราจะสามารถกำหนดตรงนี้ได้ครับ ให้เป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ เราเลยนะครับ ในหัวข้อต่อไปนะครับผม ผมก็จะมาสอนการใช้ตารางกิจช่องทำเครื่องหมายนะครับ ในตารางกิจช่องทำเครื่องหมายนะครับผมก็ มันจะเหมือนการติ๊กถูกนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้ให้ดูนะครับ ผมจะให้เป็นช่วงเวลาที่ใช้บริการโรงอาหารนะครับ ในแถวที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นช่วงเวลาที่ใช้ บริการโรงอาหารครับ ส่วนในคอลัมน์นะครับผม ผมก็จะตั้งเป็น ช่วงเวลาของมันนะครับ ก็จะเป็น เช้า เที่ยง เย็นนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของมันเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นตาราง กิจช่องทำเครื่องหมายนะครับผม ตัวอย่างของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะใช้ บริการของโรงอาหารช่วงไหนครับ สมมติว่าผมใช้เช้ากับเที่ยงนะ ผมก็สามารถติ๊กได้สองช่องเลยครับว่าจะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเที่ยง หรือว่าบางคนใช้แค่ช่วงเย็นอย่างเดียวก็สามารถติ๊กได้ครับ คือเราสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบครับผม บางคนใช้เช้าเที่ยงเย็นก็สามารถติ๊กได้เลยครับว่าใช้ทั้งเช้าเที่ยงและเย็นนะครับผม ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอน การใช้คำตอบขอไปครับ การใช้ย่อหน้านะครับผม ในส่วนของย่อหน้านะครับผมก็จะเป็นการตอบข้อความคำตอบแบบยาวนะครับผม ผมจะให้เป็นข้อเสนอแนะนะครับผม สาเหตุที่ผมให้เป็นข้อเสนอแนะ ก็เพราะว่า ถ้าผู้ตอบแบบสอบถามของเรานะครับผมต้องการเสนอแนะอะไร ก็จะได้สามารถพิมพ์ได้เยอะได้ยาวตามที่ความพึงพอใจของเขาที่ต้องการเสนอแนะมายังเราเลยนะครับผม มาดูการทำงานของมันนะครับ นี่นะครับผม ข้อเสนอแนะ เราก็สามารถพิมพ์เสนอแนะไปได้เลยครับผมว่าเราต้องการเสนอแนะอะไรกับเขา ครับผม ครับ ในส่วนเดี๋ยวผมจะ มาสอน ตรงนี้ต่อนะครับผม นำเข้าคำถามนำเข้าคำถามในนี้ก็คือ เราจะสามารถเลือกแบบฟอร์ม ที่มีอยู่แล้วมามาได้นะครับผมมาใส่ไว้ได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับผม เพิ่มชื่อและรายละเอียด ในที่นี้ก็จะประมาณแบบการเพิ่มหัวข้อนะครับผมการเพิ่มหัวข้อการเพิ่มรายละเอียดต่างๆนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับผม การเพิ่มรูปภาพครับผมก็คือ เราสามารถเพิ่มรูปภาพได้นะครับผม นี่ครับผมจะเพิ่มรูปแมวนะครับผมเราก็สามารถมาเพิ่มได้เลยครับแทรกเข้าไปนะครับ นี่ครับมันกำลังอัปโหลดนะครับรอสักครู่ นี่ผมเพิ่มแล้วนะครับผมนี่เรามาดูกันนะครับ นี่ครับผมนี่คือรูปภาพที่เราแทรกมาเมื่อกี้นะครับผม ต่อไปนะครับ การเพิ่มวิดีโอนะครับก็จะเป็นการ แทรกวิดีโอจากภายนอกมาได้ครับผม นี่ครับเราสามารถค้นหาจาก YouTube หรือว่าสามารถวาง ยู อาร์ แอล ของวิดีโอนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มดูนะครับ ผมต้องการเพิ่มเพลงดีๆนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับผม นี่ครับผมนี่ก็คือวิดีโอที่เราแทรกมาเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถกดเล่นตรงนี้ได้เลยครับผม ครับผม ต่อไปนะครับ นี่ก็จะการเพิ่มส่วนนะครับ เพิ่มส่วนก็คือการเพิ่มหน้าถัดไปของแบบสอบถามนะครับผม ครับ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะครับผม ในส่วนของแท็บเครื่องมือนะครับผม คำตอบแบบสั้นๆนะครับก็คือ การที่เราต้องการ จะ รับข้อมูลจาก ผู้ตอบแบบสอบถามแบบสั้นๆนะครับ อาจจะให้เป็นชื่อนามสกุล อะไรประมาณนี้ครับผม ส่วนย่อหน้านะครับ เหมาะสำหรับการให้ ทำแบบสอบถามแบบยาวๆครับ เช่นข้อเสนอแนะครับผม ก็จะ ใช้ย่อหน้านะครับผม หลายตัวเลือกนะครับผม ในส่วนของหลายตัวเลือกก็คือ ก็คือเราจะ ถามเขานะครับ ก็คือให้เขาประเมินความพึงพอใจ ในระดับต่างๆ ครับว่าพอใจมาก พอใจน้อย พอใจน้อยที่สุด นี่ครับผม นี่ก็คือตัวอย่างของ การใช้แบบหลายตัวเลือกนะครับผม ต่อไปนะครับผม ช่องทำเครื่องหมายนะครับผม ก็จะมีลักษณะ คล้ายกับตารางกิจช่องทำเครื่องหมายนะครับผม แต่จะแตกต่างกันที่ช่องทำเครื่องหมายนะครับผม จะมีคอลัมน์เดียวนะครับ ส่วนตารางกิจช่องทำเครื่องหมายนะครับผม ก็จะมีหลายคอลัมน์ครับผม และเราสามารถกำหนดชื่อของคอลัมน์ได้ครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับผม สามารถติ๊กตอบได้มากกว่าหนึ่งคำถามนะครับผม ต่อไปนะครับผม เลื่อนลงนะครับผม เลื่อนลงก็จะเป็นการ ให้เราเลือกช้อยนะครับผมว่าเราต้องการเลือกช้อยแบบไหนนะครับผม เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็คือนี่ครับผม เพศนะครับผมก็จะมีเลือกนี่มันจะเลื่อนลงมานะครับ ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาชายหรือหญิงนะครับผม นี่คือเครื่องมือแบบเลื่อนลงนะครับผม ต่อไปนะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ ก็คือจะเป็นการอัปโหลดไฟล์ลงมานะครับผม ส่วนสเกลเชิงเส้นนะครับ ก็จะคล้ายกับตารางตัวเลือกหลายหัวข้อนะครับ ตารางตัวเลือกหลายหลายข้อนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็คือเราสามารถ เลือกได้นะครับผม ว่าจะความพึงพอใจของเรานะครับ ว่าจะเป็น ห้า เป็น สี่ เป็น สาม เป็น สอง เป็น หนึ่ง นะครับผม คือเราสามารถเลือกได้ครับผม ส่วน ตารางช่องทำเครื่องหมายแบบขีดนะครับผมก็จะคล้ายกับ ช่องทำเครื่องหมายแบบที่อธิบายไว้ข้างต้นนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเครื่องมือวันที่และเวลานะครับ ก็จะเป็นการ ให้เขากรอกวันที่และเวลาเข้ามาครับผม
ในส่วนต่อไปนะครับก็คือการตอบกลับและเครื่องมืออื่นนะครับ แต่ก่อนจะไปที่การตอบกลับนั้น ผม จะมาแสดงเครื่องมือแถบอื่นๆก่อนนะครับ ก็คือ จะมีแถบอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมีปรับแต่งธีม แสดงตัวอย่างนะครับ ซึ่งเราได้เห็นไปในแล้วในส่วนแรกนะครับ ต่อไปก็คือการตั้งค่าครับ การส่ง แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในการปรับแต่งธีมครับ จะมีในในสี่ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือส่วนหัว ซึ่งเราสามารถเลือกรูปภาพได้ครับ ซึ่งเราสามารถอัปโหลด จากทางด้านของ Google Drive ของเราเอง หรือว่าทางด้านของ พี ซี เราเอง หรือว่า รูปที่มีมาให้ของทาง Google Form นะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นรูปนี้นะครับ แล้วกดแทรกนะครับ เมื่อเรากดไปแสดงตัวอย่างนะครับ มันก็จะแสดงรูป ขึ้นมาก่อนจะเป็นแบบสอบถามนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการเลือกสีของธีมครับ สีของธีมก็จะมีหลายสี ซึ่งเราสามารถเพิ่มสีเองได้นะครับ ซึ่งผมจะขอเปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเลือกสีธีมได้นะครับ เราก็สามารถเลือกสีพื้นหลังได้นะครับ สีพื้นหลังนั้น ทาง Google Form นะครับ ได้ปรับอัตโนมัติให้สอดคล้องกับสีของธีมครับ เพื่อป้องกันการ สีที่ ไม่สอดคล้องนะครับ ต่อไปนะครับก็คือรูปแบบของตัวอักษรครับ ซึ่งก็จะมีทั้งสี่แบบก็คือพื้นฐาน ตกแต่ง เป็นทางการ และขี้เล่นครับ ต่อไปนะครับก็คือการแสดงตัวอย่างนะครับ ซึ่งได้แสดงไปแล้วนะครับ ในส่วนที่ผ่านมา ต่อไปก็คือการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าก็จะมีตั้งแต่รวบรวมอีเมลที่แจ้งตอบรับเข้ามาครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะจำกัดให้ อีเมลนั้นตอบกลับได้เพียงหนึ่งครั้งหรือไม่ถ้าใช่ก็กดไปนะครับ หรือว่า ผู้ตอบนั้นสามารถแก้ไขได้หรือไม่หลังจากส่งไปแล้วนะครับ เราก็ติ๊กไป หรือว่าดูปริภูมิ ที่ เราทำขึ้นมาเพื่อจะดูว่าผู้ตอบผู้ตอบกลับคนอื่นนั้นมีการตอบคำถามยังไงบ้างนะครับ การนำเสนอเขาก็คือจะเป็นในการนำเสนอของผู้ที่ทำแบบฟอร์มขึ้นมาครับ ซึ่งซึ่งสามารถแสดงเป็นแถบความคืบหน้า สับเปลี่ยนลำดับของคำถาม แสดงลิงก์เพื่อแสดงเพื่อการตอบกลับอื่นนะครับ แล้วก็มีข้อข้อความยืนยันเพื่อแสดงขึ้นมาว่า การตอบกลับของผู้ที่ตอบกลับนะครับ ได้สำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบทดสอบครับ ก็จะเป็นแบบทดสอบทางด้านอื่นๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ แถบส่งนะครับ ซึ่งในการแถบส่งนั้นจะมี สาม แบบด้วยกันครับ ซึ่งจะมีแบบแรกนะครับ จะเป็นการส่งผ่านอีเมล Facebook Twitter ซึ่งเราสามารถกำหนดชื่อของหัวข้อนะครับ และสามารถ เพิ่มผู้ทำงานร่วมกันได้นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มอีเมลของทาง Google Drive อื่นเข้ามาได้นะครับ และอันที่สองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้ทั่วไป ให้ความสำคัญครับก็คือ การลิงก์นะครับ ก็คือจะเป็น เอช ที เอช ที ที พี ทั่วๆไปครับ แล้วก็สามารถตัดให้มันมีขนาดสั้นลงเพื่อความสะดวกได้นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นฝั่งของ Developer นะครับ ก็คือจะเป็นการฝัง ฝัง เอช ที เอ็ม แอล ลงไปนะครับ ซึ่งสามารถ ซึ่งมันจะมีการกำหนดความกว้างและความสูงของ ของแบบฟอร์มได้ครับ ในการแสดงผลของเว็บไซต์ครับ ต่อไปนะครับก็คือเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีการเลิกทำก็คือการย้อนกลับไป ก่อนหน้าที่เราจะ ทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปก็คือ การทำสำเนาก็คือการทำแบบฟอร์มขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ ต่อไปก็คือย้ายไปที่ต่างอย่างมันก็เหมือนกับการลบนะครับ แต่ว่ายังไม่เป็นการลบแบบถาวร ต่อไปก็คือรับลิงก์ที่กรอกข้อมูลไว้ล่วงหน้าก็จะเหมือนกับการส่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นการส่งในแบบลิงก์แบบรวดเร็วกว่าครับ ต่อไปก็คือการพิมพ์ก็จะพิมพ์ออกมาครับ เพิ่มผู้ทำงานร่วมกันสามารถ เพิ่มผู้ใช้คนอื่นเพิ่มมากำหนดแบบฟอร์มขึ้นมาใหม่ได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรแกรมสคริปต์ก็สำหรับ เรา Developer นะครับ เอาไว้แก้ไขหรือว่าไปเพิ่มในหน้าเว็บไซต์ของตัวเองครับ ต่อไปจะเป็นส่วนเสริมก็คือเป็นส่วนขยายของทาง Google Chrome ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำแถบเครื่องมือนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแนะนำของการตอบกลับครับ ซึ่งผมได้ให้ ทีมของผมนะครับ ได้ลองทดสอบการทำแบบสอบถามครับ ซึ่งได้คำตอบมา ห้า ข้อนะครับ ก็คือ อย่างที่เห็นครับก็คือจะมีชื่อนามสกุลก็จะมีมา ห้า คน เพศนะครับ ซึ่งจะแสดงเป็นกราฟวงกลมว่า มีเพศไหนบ้าง สัดส่วนไหนเป็นยังไงครับ ทั้งยังมีการแสดงเป็นแผนภูมิแท่งนะครับ ขึ้นมานอกจากแผนภูมิวงกลมนะครับ เพื่อความชัดเจนของคำตอบเมื่อคำตอบมีมากกว่า ห้า นะครับ ซึ่งก็จะมีการแสดงแบบนี้ทั่วๆไป แล้วก็ยังมีการแสดง ของข้อเสนอแนะขึ้นมาครับ แต่ของแต่ละ ผู้ตอบกลับนะครับ อีกทั้งนะครับก็ยังมีการแสดงแบบ Excel นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างขึ้นมาดูได้นะครับ นี่อันนี้ครับก็ ซึ่งมันจะแยกไปตามเวลาแล้วก็ตามหัวข้อที่เราสร้างครับ เหมือนกับในตอนแรกที่เราได้สร้าง ชื่อนามสกุลขึ้นมา มันก็จะแดงเป็น ในคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ว่าจะเป็นชื่อสกุลเพศ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของผู้ตอบกลับนะครับ ก็จะมีตอบกลับก็จะมีคำตอบมาถามเพื่อความสะดวกมันเป็นฟังก์ชัน ของทาง Google นะครับ เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้แก่ผู้ให้แก่ผู้ใช้นะครับ เพื่อนำข้อมูลไปวิเคราะห์อย่างอื่นได้ครับ ซึ่ง จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการใช้ Google Form นะครับ
ครับ กลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ